เมียค่ะบิดมาค่ะลูก เมียบิดมา เมียบิดมาสิคะ อ่าบิดมาบิดมาไม่ต้องก้มลงไปเดี๋ยวจะตกกัน นั่งดีๆอ่ะกอดกอดน้องดีๆอ่ะเมียบิดเมียบิดบิดรถมา อ่าเมียบิดมาค่ะ โอเคว้าวเมียขับ อ่ะ โอ้ เมียเป็นคนขับอ่าเมียบิดไปเลยทางตรงแล้วบิดไปเลย โอ้ เมียขับแล้วมีกล้าซ้อนนะ ว้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว บิดมาบิดมา บิดมาเลี้ยวมาโอ้โหเก่งมากเลี้ยวเป็นด้วยโอเค ไป อ่ะบิดไปเลยลูก
มียา มียาขา หันหน้ามาหามามีหน่อยสิคะ
เอาเอากินมามีละเอากินมามีละคุณจะเลียแบบนี้ไม่ได้นะมามีตัวเค็มเหรอถึงได้เลียจังเนี่ยฮะ มันอร่อยมากเหรอครับ เกินไปลูก เกินไป
อื้อหือต้องเบอร์นี้เลยเหรอ อื้อหือ